สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณออกกำลังกายกันหรือยังคะ
การออกกำลังกายนั้นก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเทนนิส ปิงปอง ฟุตบอล วิ่ง ว่ายน้ำอะไรเงี้ย ก็สามารถทำให้เพื่อนๆ ร่างกายแข็งแรงได้ แต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเต้นแอโรบิกกัน ก่อนอื่นที่เราจะไปเต้นแอโรบิกนั้น เราก็ต้องรู้ก่อนว่าสถานที่เวลาในการเต้นแอโรบิกนั้น รอบๆมอของเรานั้นเขาเริ่มกันเวลาไหนแล้วอยู่ที่ไหน
ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปสถานที่เต้นแอโรบิกกันนะคะ เราจะไปสอบถามกันก่อนว่าเพื่อนๆอ่ะรู้จักสถานที่เต้นแอโรบิกกันหรือเปล่า งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สถานที่เต้นแอโรบิกไหมคะ ที่ไหนบ้างคะ แล้วรู้จักที่อื่นไหมคะ
ศาลาเดิมครับ
แล้วรู้จักที่ไหนอีกไหมคะ
โรงยิมครับ หน้าโรงยิม หน้า หน้าอาคารพละศึกษา
นี่ไงสถานที่ไอ้นี่เลย แถวบ้านพี่อ่ะบึงหนองแวงเออ
แล้วรู้จักที่อื่นไหมคะ
ที่อื่นก็ตรง ไอเนี่ยอาคารพละศึกษา
ค่ะ จากที่พวกเราได้ไปสอบถามคนหน้าตาดีนะคะ ผลที่ได้นะคะก็คือว่าเพื่อนๆรู้จักสถานที่เต้นแอโรบิกน้อยมากเลยค่ะ
น้อยมาก
ค่ะ ฉะนั้นนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสถานที่เต้นแอโรบิกให้มากยิ่งขึ้น ว่าจะมีสถานที่ไหนกันบ้างที่เพื่อนๆยังไม่รู้จักนะคะ
เวลาด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าศูนย์กีฬาค่ะ ศูนย์กีฬาตอนนี้นะคะก็คือเราจะมาดูเต้นแอโรบิกค่ะ คือเต้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะเราไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะว่าเขา
เต้นกันหรือยังค่ะ
ไม่ทราบว่า เหตุผลอะไรที่ถึงมาชอบเต้นแอโรบิกที่นี่
เพราะว่าอยู่ที่นี่
เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ หุ่นดีด้วยแต่ละคน
นี่เขาเต้นกันกี่โมงคะ
ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง
เต้นเป็นบล็อกทำฝึกภาษา
ผู้นำหน้าตาดีผู้นำหน้าตาดีด้วย
ขอสามคำกับที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
สนุก สมอง สุขภาพ
ตอนนี้เราก็มาถึงอะไรนะ
อาคารพละค่ะ
ค่ะ ก็คือปกติว่าเขาจะมีการเต้นที่ตรงนี้เนาะแต่ว่า แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อสร้าง มีการก่อสร้างเกิดขึ้นนะคะ
เขาก็เลยเปลี่ยนไปที่
ศาลาเดิม
ค่ะศาลาเดิม
คนส่วนใหญ่จะไปเต้นที่ศาลาเดิม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เต้นแอโรบิกไง
เป็นคนเดียวมันเหงานะ
เออเหงาจริงด้วย
ไป เต้นเรื่อยๆกันเถอะ
มาเร็ว
โอ๊ยไม่ถูก เดี๋ยวเราพาไปเต้นไปเต้นที่ที่เขาเต้นกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ศาลาเดิมค่ะ
เป็นสถานที่เต้นแอโรบิกอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งที่นี่เขาเต้นกันเวลา หกโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ค่ะแล้วเราก็
ไปถามผู้เต้นกันนะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงค่ะค่ะ
ด้านซ้าย ด้านหน้า ด้านหน้าเบอร์ เบอร์ ได้เลยครับสี่สามสองเอ็ดครับมา
สวัสดีค่ะ อยากรู้สึกว่ามาเต้นที่นี่รู้สึกยังไงคะ ชอบผู้นำค่ะ
ผู้นำนะคะ
ค่ะ
สี่สามด้านหน้าสอง
การเต้นแอโรบิกที่นี่ค่ะ
มันเจ๋งมากค่ะ
มันเจ๋งมากค่ะตรงนี้นะคะคือที่เต้นแอโรบิกบริเวณบึงหนองแวงนะคะค่ะสำหรับบึงหนองแวงก็จะมีสองฟากนะคะให้เราเต้นกันนะคะ
ตรงนี้ก็
ฟากหนึ่งค่ะหนองแวงนะคะเราจะเต้นกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับร้าน Coffee Mill นะคะจะเป็นบริเวณส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วมาเต้นตรงนี้
ค่ะฝั่งนี้เป็นผู้สูงอายุไม่ค่ะ
ค่ะไปค่ะต่อไปเราจะไปที่อีกที่หนึ่งกันค่ะ ค่ะนี่คือบริเวณบึงหนองแวงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเริ่มตั้งเวลาหกโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะค่ะใช่ค่ะต่อไปเราจะไปถามความรู้สึกของผู้เต้นกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะค่ะตามเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรานะคะก็จะมาถามสามคำนะคะสำหรับการเต้นแอโรบิกที่บึงหนองแวงค่ะ
ค่ะขอสามคำค่ะ
เต้นแล้วมันค่ะ
เต้นแล้วมันค่ะค่ะขอสามคำค่ะกับการเต้นที่ที่บึงหนองแวงค่ะ
เพื่อสุขภาพค่ะ
เพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ จะเต้นทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ อย่าลืมมาเต้นกันนะคะที่คณะค่ะ สรุปสถานที่เต้นแอโรบิกรอบๆ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ มีหลายที่มากมายด้วยกันค่ะ ที่แรกเลยนะคะ ที่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะจะ เริ่มเต้นกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเต้นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะสำหรับที่ที่สองนะคะก็คือที่อาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จะเต้นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันค่ะ เต้นเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ค่ะสำหรับที่ที่สามนะคะก็คือที่ศาลาเดิมค่ะ จะเต้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ จะเต้นทุกวันค่ะ ที่สี่นะคะคือบึงหนองแวงค่ะ จะแบ่งออกเป็น สอง ที่ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเต้นทุกวันอย่าลืมนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่อีกที่หนึ่งนะคะที่สุดท้ายนะคะก็คือที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ จะเต้นทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนหันมาออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็ได้ถ้าที่ทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวนะคะ และที่สำคัญก็คือการ
เต้นแอโรบิกค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เราวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบน